สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาอยู่กับรายการล้อหมุนทั่วไทยกับออมแอมและพี่อมร
ครับผม ในสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมครับเราก็พาท่านผู้ชมนะครับมาร่วมในกิจกรรมการเปิดตัวการแสดงรถยนต์นะครับซึ่งถือว่าเป็นรายการใหญ่ที่สุดรายการหนึ่งในประเทศไทย
ค่ะ
Bangkok International Motor Show ครับครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่ สี่สิบสาม แล้วนะครับ
ใช่
มอเตอร์โชว์จัดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยต่อเนื่องกันมานะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบสาม แล้วถือว่าเป็นมิติใหม่ของวงการรถยนต์เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าในยุคนี้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่รถที่ใช้น้ำมันนะครับเป็นเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อนเท่านั้นแต่เรากำลังก้าวเข้าสู่นวัตกรรมของรถยนต์ไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภายในปีนี้ของ Bangkok International Motor Show นะครับก็จะเน้นไปที่เรื่องของวิทยาการเทคโนโลยีแล้วก็การนำเอาเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าในแต่ละแบรนด์เนี่ยมาประชันขันแข่งกันนะครับแอม
ค่ะ ค่ะซึ่งภายในงานเนี่ยจะสนุกยังไงบ้างแล้วก็แบบเขาเรียกว่าจะมีรถใหม่ๆให้แบบว่าเราไปลองยังไงเนาะเดี๋ยวต้องติดตามอแมมกับพี่อมรไปเลยค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันในแต่ละบูธเลยครับ
ท่านผู้ชมคะสำหรับบูธของ Mercedes-Benz ในปีนี้ค่ะเรียกได้ว่าไฮไลท์ของบูธนี้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่อลังการมีการนำเอารถ C-Class นะคะแล้วก็ เอ เอ็ม จี สี่สาม เนี่ยมาเปิดตัวรวมถึงมีการขนทัพของบรรดารถ Luxury Mercedes-Benz มาเปิดตัวอีกมากมายซึ่งภายในจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวออมจะพาท่านผู้ชมไปดูกันเลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะท่านผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ออมแอมก็ได้นำพาท่านผู้ชมค่ะไปชมไฮไลท์นะคะของบูธ Mercedes-Benz ที่เรียกได้ว่าเป็นตัว Baby Luxury นะคะตัวใหม่หรือ C-Class รวมไปถึง เอ เอ็ม จี ซี สี่สาม ด้วยเช่นกันนะคะเรียกได้ว่า Exclusive นะคะอย่างมากเลยนอกจากนี้ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้นำพาท่านผู้ชมนะคะเดินดูรอบๆซึ่งทางบูธของ Mercedes-Benz เองค่ะก็ได้นำเอารถ Luxury นะคะแบบยกทุก segment ค่ะท่านผู้ชมมาจัดแสดงกันในงาน Bangkok International Motor Show นะคะ ครั้งที่ สี่สิบสาม ในวันนี้จนถึงวันที่ สาม เมษายนนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆกันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะครับผมก็มีโอกาสนะครับมาอยู่ในงานมอเตอร์โชว์นะครับครั้งที่ สี่สิบสาม แล้วที่สำคัญเลยเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมยืนอยู่กับผู้บริหารของทางค่ายรถยนต์ Volvo นะครับที่มาออกบูธในมอเตอร์โชว์ในปีนี้นะครับสวัสดีครับพี่ป๊อปครับ
สวัสดีครับ
ครับผมก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราคุยกันนะพี่นะเพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาทางรายการก็นำเสนอเรื่องราวของ
ได้
Volvo ในหลายแง่มุม
ครับ
ตัวรถที่เป็นไฮไลท์ในงานอย่าง ซี สี่สิบ ณ วันนี้ก็มาจอดโชว์นะครับแล้วก็ให้ทางลูกค้าได้สัมผัสตัวจริงๆได้เห็นออปชันอะไรต่างๆแล้ว
อือฮึ อือฮึ ตัว ซี สี่สิบ เนี่ยมันจะออกเป็นแนวสปอร์ตมากขึ้นเป็นคูเป้สไตล์ก็
ครับ ครับ
ดู modern มากขึ้นนะครับ แต่ว่าในแง่ของสมรรถนะการขับขี่เนี่ยลูกค้าที่ได้สัมผัสตัว
อืม
เอ็กซ์ ซี สี่สิบ ไปแล้วเนี่ยก็รีวิว feedback ดีมาก เพราะว่าการใช้งานเอ่ยสมรรถนะเอ่ยกำลังแรงเอ่ยระยะทางที่ใช้ได้เอ่ย
อืม
นะครับความสะดวกในการใช้งานในชีวิตประจำวันเอ่ยเนี่ยก็เป็นตัวสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้กระแส ซี สี่สิบ เนี่ยมันยิ่งฮอตเข้าไปใหญ่เราเองเนี่ยทำการตลาดในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับภายในอีกไม่กี่ปีเนี่ยก็จะเริ่มเห็นรถยนต์ของเราที่ทยอยเปิดตัวในทุกๆปีนะครับปีละ หนึ่งถึงสอง รุ่นที่จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ในขณะเดียวกันถ้าท่านยังอยากจะเปลี่ยนผ่านอย่าง smooth ก็อาจจะลองจากเริ่มต้นจากตัวที่เป็น Plug-in Hybrid ก่อนให้มันคุ้นชิน
ครับผม ครับ
ก็ได้เหมือนกัน
ครับผม
นะครับแต่อย่างที่เรียนนะครับมีโอกาสก็ผมเชื่อว่าการจะเป็นเจ้าของรถสักหนึ่งคันเนี่ยคือสุดท้ายเนี่ยรถรถทุกคันเหมือนกันรถทุกคันเหมือนกันมันเป็นพาหนะที่ใช้พาคุณจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง
ครับ
แต่ประสบการณ์ที่คุณจะได้จากการนั่งอยู่ในรถแต่ละคันเนี่ยไม่เหมือนกัน
อืม ไม่เหมือนกัน
อยากให้มาลองนะครับทดลองขับรถยนต์ Volvo แล้วจะรู้ว่าประสบการณ์ที่แตกต่างเนี่ยมันคืออะไร
ค่ะท่านผู้ชมและตอนนี้มาอยู่กับออมแอมที่บูธของลามิน่าค่ะ และตอนนี้ออมแอมได้ยืนอยู่กับคุณจันทภาสายสมรประธานบริษัทเทคโนเซลเฟรจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่พี่จันละกัน
ค่ะ
ค่ะพี่จันพอพูดถึงในเรื่องของฟิล์มเนี่ย
ค่ะ
ลามิน่าเนี่ยออมแอมรู้เลยว่าชื่อเนี้ยเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย
ค่ะ
แต่ท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยอาจจะสงสัยว่าความโดดเด่นหรือจุดแข็งของลามิน่าของเรานี่คืออะไรคะ
ค่ะ เอ่อ จุดแข็งของ Lamina Film คือเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะ
ค่ะ
ฟิล์มกรองแสง Lamina เนี่ยผลิตโดยโรงงาน ซี พี Film Incorporated ที่อยู่ที่สหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็โรงงานเนี่ยก่อตั้งมามากกว่า หกสิบห้า ปีแล้วค่ะออมแอมและเป็นโรงงานที่ผลิตแต่ฟิล์มกรองแสงแต่เพียงอย่างเดียว
ค่ะโอ้
ฉะนั้นแสดงให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญของโรงงานของเราโดยตรง
คือ
และที่สำคัญค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่างๆของฟิล์ม Lamina เนี่ยมีการพัฒนามาโดยตลอดให้สอดรับกับ กับ เอ่อ พฤติกรรมการใช้งานของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไป
พี่จันคะแล้วในงานเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ค่ะมีผลิตภัณฑ์ ตัวไหนมานำเสนอท่านผู้ชมบ้างอะคะ
ค่ะแนะนำเลยค่ะ เอ่อ ปีนี้ในมอเตอร์โชว์ค่ะ เราเปิดตัว Lamina Digital อี วี Boost ค่ะ น้องออมแอม
ค่ะ
เป็นฟิล์มกรองแสงเพื่อยานยนต์ไฟฟ้าไฮบริดและก็สมาร์ทคาร์ เอ่อ ทุกประเภทเลยค่ะ เอ่อเหตุผลนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าณยุคปัจจุบันเนี่ยสัญญาณดิจิทัลต้องตามติดกับเราไปทุกๆแห่งเลยนะคะถ้าเราใช้รถยนต์ไฟฟ้า
ใช่เราก็ต้องพัฒนา
ใช่ แล้วก็
อืมค่ะ
ฟิล์มกรองแสงเนี่ยก็จะต้องไม่บล็อกสัญญาณดิจิทัลต่างๆเหล่านี้ เป็นหนึ่งเดียวกันกับโลกดิจิทัลด้วยฟิล์ม Lamina Digital Boost ค่ะ
Expand Your Boundary คือคอนเซปต์บูธในครั้งนี้ ซึ่งมีที่มาในการออกแบบจากแบรนด์ Suzuki มีรถที่หลากหลายรุ่นที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าในแต่ละกลุ่มได้อย่างครบถ้วน และคุ้มค่าทั้งเรื่องราคาและคุณภาพสำหรับไฮไลท์รถยนต์ที่นำมาให้ชมในครั้งนี้คือ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น Multi Dynamic Crossover ขนาด เจ็ด ที่นั่ง สี two-tone ใหม่ ด้วยแพลตฟอร์ม Heartect เทคโนโลยีอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Suzuki มีความโดดเด่นในเรื่องของคุณภาพ และสมรรถนะในการใช้งาน รวมถึงความคุ้มค่า ราคาที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคในยุคปัจจุบัน และไฮไลท์อีกรุ่นหนึ่งคือ Suzuki Carry เรานำมาดัดแปลงเป็นรถบ้านมอเตอร์โฮมซึ่งในปัจจุบันตลาดรถบ้านในประเทศไทยเติบโตอย่างต่อเนื่อง จากสถานการณ์โควิดหลายครอบครัวเลือกที่จะทำรถบ้านมอเตอร์โฮมเพื่อออกเดินทางไปเที่ยวกันเอง แต่ยังสามารถทำงานนอกสถานที่จากที่ไหนก็ได้ Work from anywhere และในขณะเดียวกัน ผู้บริโภคมีการปรับตัวเริ่มทำธุรกิจฟู้ดทรัคมากขึ้น หลายคนจึงเลือกทำฟู้ดทรัคผนวกกับรถบ้านไปในตัว Suzuki จัดแคมเปญพิเศษชื่อว่าแคมเปญ Suzuki Super Surprise Deal มอบให้ลูกค้าที่จองและรับรถยนต์ Suzuki ทุกท่าน โดยสามารถเลือกรับข้อเสนอพิเศษยกตัวอย่างเช่น รถ Swift ขับฟรี หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน หรือโปรแกรมช่วยผ่อนค่างวด สิบ เดือน เดือนละ สี่พัน บาท รับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า สามพัน บาท รวมไปถึงรถ Suzuki รุ่นอื่นๆ เลือกรับส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งมูลค่าสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท หรือดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สี่สิบแปด เดือน อีโคคาร์ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งพัน พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟรีประกันชั้น หนึ่ง ปีแรก บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ระยะเวลา สาม ปี ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดแคมเปญพิเศษของรถแต่ละรุ่นได้ที่บูธรถยนต์ซูซูกิหรือที่โชว์รูมซูซูกิทั่วประเทศครับ